อ่ะโอเคก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็อ่าช่อง YouTube เนาะตามผมลงทุน ก็วันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะก็อ่าก็เปิดรับอย่างเป็นทางการเนาะสำหรับเอ่อนักเรียนออนไลน์รุ่นที่แปดเนาะ อ่าตามตามตามนี้เนาะก็คืออ่าเริ่มเปิดรับตั้งแต่วันนี้เนาะแล้วก็น่าจะอ่าสิ้นสุดอ่าเปิดรับก็ประมาณสิ้นสิ้นเดือนสิ้นเดือนเมษาเนาะ อ่า หลักๆแล้วก็เอ่อเราจะอยู่ด้วยกันหน้างานรุ่นรุ่นแปดนี่คือสี่เดือนเนาะแล้วก็เราจะเริ่มไลฟ์อ่าทุกๆอ่าวันจันทร์เนาะวันจันทร์กับวันถึงวันพฤหัสเนาะอ่าแล้วก็ช่วงเย็นเนาะอ่ารุ่นรุ่นนี้ก็คือเราอยู่อยู่กันสี่เดือนยาวๆเนาะแต่ว่าเออผมผมลดลดการไลฟ์ลงเพราะว่าเออต้องให้เวลากับครอบครัวหน่อยเนาะเออเหลือวันจันทร์กับวันพฤหัสอ่าแต่ว่าเราอยู่กันหน้างานสี่เดือนเต็มเนาะส่วนส่วนวันศุกร์กับวันส่วนวันศุกร์กับวันอะไรนะวันอาทิตย์เนาะก็ส่งแผนให้ปกติเนาะอ่าแล้วก็เราไลฟ์กันตั้งแต่หนึ่งพฤษภาเนาะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนื้อหาหลักๆที่ที่มีก็ที่ที่อ่าที่สามารถที่จะลงเรียนได้เนาะทั้งหมดนี้จะเป็นเนื้อหาใน Facebook กลุ่มปิดเนาะใครที่อ่าเข้าเข้ามาแล้วก็คือเข้าสามารถที่จะเข้าไปฟังได้เลยเนาะไม่มีวันหมดอายุอ่าเนื้อหาแรกก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอ่า Elliott Wave เนาะอ่าก็จะใช้กราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Futures หรือ ที เอฟ เอ็กซ์ ในการเป็น case study เนาะแล้วก็เนื้อหาที่สองก็จะเป็น Technical ทองคำอ่าแล้วก็ Trick of the Trade เนาะ Trick of the Trade ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอ่าเราจะดูยังไงว่าเออมันเกิดการกลับตัวของแท่งเทียนเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ามันจะเป็น Trade Setup ให้เนาะแล้วก็อ่าเป็น trick ต่างๆที่ที่ใช้ในการสังเกตกราฟเนาะอ่ะแล้วก็เนื้อหาที่สี่ก็จะเป็นเนื้อหาของ Candlestick เนาะการอ่านจิตวิทยาแท่งเทียนโอ้อันนี้เจ๋งมากเนาะแล้วก็อ่าเนื้อหาล่าสุดเนาะที่ทำไว้ก็จะเป็นเนื้อหาของการ Day Trade แล้วก็ Swing Trade ทองคำอย่างเป็นระบบเนาะอ่าอันนี้ก็เนื้อหาล่าสุดที่ที่ทำมาก็สามารถที่จะใครสนใจก็สามารถที่จะทักทักไลน์ผมเนาะก็คือตามตรงนี้เลยก็คืออ่า B A E W A N G ตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็หรือหรือสอบถามได้ที่ที่เบอร์โทรตรงนี้เนาะอ่าลงทะเบียนแล้วก็คือเขาสามารถที่จะเข้าไปฟังห้องเนื้อหาได้เลยเนาะแล้วก็อ่าแล้วก็จะไปอยู่ในไลน์กลุ่มรุ่นรุ่นที่แปดด้วยกัน อ่าแล้วก็อ่าไลฟ์ก็คือเราจะใช้อ่าเราจะใช้ไลน์กลุ่มเนาะในการประชุมแผนการเทรด สิ่งที่เราจะประชุมแผนด้วยกันก็คือทุกๆทุกๆวันก็จะมีอะไรครับแผนของทองคำเนาะอย่างแรกเลยแผนของทองคำอ่าแล้วก็เสร็จอ่า part ที่สองก็จะเป็น เซ็ต ห้าสิบ Futures แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นใน part ของหุ้นหรือคู่เงินวันละห้าตัวเนาะ อ่าก็อ่าฝากพี่ๆด้วยเนาะอ่าก็ อ่าตามอ่าในช่อง YouTube ก็ผมก็จะตัดคลิปจากแผนทองคำเนาะที่ทำไว้ให้ก็มาลงในช่อง YouTube อ่าคลิปที่ลงไว้ก็จะเป็นคลิปที่ delay เนาะเออเป็นคลิปที่ delay เพราะว่าเออให้สิทธิ์สำหรับนักเรียนแล้วก็คนที่เปิดพอร์ตไว้ก่อนเนาะส่วนใครส่วนใครที่อยากสนใจอยากจะเปิดพอร์ตก็คือฮะคลิกคลิกที่อ่าคลิกที่ลิงก์คลิกที่ลิงก์ในในข้างล่างตรงนี้เลยตรงนี้เนาะนี่ อ่าตรงนี้เนาะคลิกตรงนี้อ่าแล้วก็เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็อ่าได้แล้วก็คือทักทักไลน์ผมเข้ามาได้ เนาะอ่ะโอเคครับ อ่าต่อไปมาดูแผนทองคำหน้างานตอนนี้กันหน่อยเนาะเออจากจากจากชุดเมื่อวานจากชุดเมื่อวาน เอ่อ อ่าเมื่อวานตามแผนนี้เนาะก็คือ อ่ามองว่าราคาจะขึ้นไปหาโซนโซนตรงนี้เนาะแถวๆสองตีว่าสองศูนย์ศูนย์สี่ถึงสองศูนย์ศูนย์เจ็ดโดยประมาณเออแล้วก็มีคือกลายเป็นว่าเฮ้ยเมื่อคืนมีการราคามันมีการแหย่วิ่งวิ่งขึ้นไปทำ overlap เนาะ ไอ้ขานี้เนี่ยขึ้นไปทำ overlap แล้วก็คืออ่าไอ้คือมันมันกลายเป็นว่ามัน break break ตรงนี้ขึ้นไปแต่คือเบรกแล้วมันไม่ไปเนาะมันมันกลายเป็น false break แล้วก็มีการทิ้งไส้ลงมาเลยนะฟืดตรงนี้อ่าแล้วก็มีการแหย่ low ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นการสะสม อ่าหรืออีกในหนึ่งก็คือถ้าเราดูจากจากอะไรฮะจากจากรอบ oversold ตรงนี้มันเป็น oversold ยก low เนาะแล้วก็ break high ขึ้นไปได้ก็คือโมเมนตัมตรงนี้มันมันก็มองขึ้นเนาะแต่ว่าในการมองขึ้นชุดนี้มันกลายเป็นอะไรฮะ มันกลายเป็น divergence เนาะมันกลายเป็น divergence แล้วก็มันมันมันคือมันควรที่จะไปเลยเนาะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลาเวลามันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันควรที่จะไปเลยแล้วก็ break break แนว อี เอ็ม เอ ขึ้นไปให้ได้ เนี่ยก็คือมันมันกลายว่าตามตามที่บอกว่ามันน่าจะขึ้นไปเล่นเส้นม่วงเนาะ เออแล้วก็มันขึ้นไปเล่นเส้นม่วงนั่นแหละแต่ว่าคือ มันก็ยังไม่ผ่านเส้นม่วงนะเออมันก็ยังไม่ผ่านเส้นม่วงแล้วก็มันเหมือนเส้นม่วงอะเตรียมที่จะมันเหมือนมันเหมือนกับ trend trend มันกำลังจะจะลงจะลงมากกว่าเนาะเออแต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ไม่ bias ตลาดเนาะไม่ bias ตลาดว่า เฮ้ยมันมันจะลงเออแต่คือถ้าดูจากทรงกราฟนี่คือส่วนตัวมองว่ามองว่าน่าจะลงนะน่าจะลงเอออ่ะทีนี้มาดูมาดูในภาพใหญ่ก่อน อ่าคือถ้าเมื่อวานเมื่อวานใครยังถือของอยู่ก็คือยังก็คือยังยังยังได้กำไรอยู่นะคือแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยโคตรอึดอัดเลยเนาะเพราะมันเล่นมันเล่นกันทั้งหมดเมื่อวานก็ประมาณยี่ ยี่สิบเหรียญนิดๆอ่าก็คือจาก swing low แถวๆหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนาะก็คือตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ย swing low หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ขึ้นไปทำ high แถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งสองเอ้สองศูนย์หนึ่งสองตรงนี้เนาะยี่สิบสองเหรียญแต่เป็นยี่สิบสองเหรียญที่แม่งโคตรอึดอัดเลย คือถ้าดูดูจากดูจากใน time frame ย่อยนะคือเมื่อวานผมเล่นแม่งเล่นห้านาทีจริงๆเมื่อวาน คือ พอพอเล่นพอไม่เล่นพอไม่ได้เล่น ที เฟก นี่คือมาเล่นมาเล่นแต่ทองคำนี่คือเออผมว่าแม่งมันเป็นอะไรที่ เออที่แบบ แม่งเสียพลังงานเนาะเสียพลังงานแต่พอมาเล่น ที เฟก วันนี้นะโอ้โหแม่งเลยดูดิ แน่ L จบงานปิดจ็อบเรียบร้อยแม่งจบงานแล้ววันนี้เท่ากับว่าวันนี้แม่งแทบไม่ต้องแทบไม่ต้องเทรดทองคำเลยนะวันนี้ <laughs> ดูดิโอ้โหได้โหแม่ง ที เฟก ไม่โคตรง่ายเลย อ่า อันนี้มาดูมาดูมาดูอ่ามาดูมาดูพฤติกรรมตลาดของเมื่อวานก่อนเนาะพฤติกรรมตลาดของเมื่อวานคือจากชุด อ่าจากจากชุดเมื่อวานก่อนจากชุดเมื่อวานก่อนจากชุด low เลยจากชุด low ชุด low เมื่อวานก็คือเรามองเรามองจากชุดของสิบห้านาทีเนาะสิบห้านาทีก็คือจากน่าจะจากสวิงนี้ ยิงขึ้นไปก็คือมองว่าเออมันขึ้นไปทำอะไรฮะขึ้นไปหาอะไรฮะ ขึ้นไปหาแนวต้านตรงสุดทางของเขาเนาะเออแล้วก็ ประเด็นคือไอ้ตรงเนี้ยขานี้เนี่ยฟึดฟึดฟึดตอนเช้าเลยตอนเช้าเลย ตอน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 รอบเช้าประมาณสักเก้าโมงอ่าสิบโมงประมาณเนี้ย มันมันกลายเป็นว่ามันหลุด low เนี่ยมันเริ่มหลุด low แสดงว่ามันเริ่มเสียทรงถูกไหมพอมันเริ่มเสียทรงเสร็จมันกลายเป็นว่าลงมาลงมานี่นะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเล่นสุดทางดังนั้นมันเท่ากับว่าชุดนี้จะเล่นเล่นจบไปแล้วของห้านาที อ่าแล้วก็พอรอบเช้าปุ๊บพอมันเริ่มเสียทรงปุ้งหลุด low ตรงนี้มันกลายเป็นอะไรฮะเกิดเป้าลงทันทีก็คือประมาณที่หนึ่งเก้าแปดแปดคือเมื่อวานเนี่ยผมมองลงที่ตรงนี้เลยนะหนึ่งเก้าแปดแปดแต่ว่ามันมันมันไม่ลง แต่พอมันยก low ของห้านาทีชุดนี้ยังไงเราก็ต้องอะไรฮะยังไงเราก็ต้อง เผื่อใจไว้แล้วว่าเอ้ยมันไม่น่าจะลงเนาะเนี่ยเนี่ย ปึ๊กแล้วก็ปึ๊กปึ๊กยก low แล้วก็ break high เนี่ยแสดงว่าถ้า break high ตรงนี้คือไอชุดไอชุดการลงตรงนี้เนี่ยเริ่มที่จะเริ่มที่จะเสียหายเนาะแล้วก็เบรกขึ้นไปกลายเป็นว่า เอ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เมื่อวานเป็นเป็น low ของวันเลยเมื่อวานเนาะ อ่าเป็น low ของวันเพราะฉะนั้นต้นรอบของห้านาทีคืออยู่ตรงนี้ ต้นรอบของห้านาทีอยู่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้แล้วเนี่ยขึ้นไปตรงนี้ เนี่ยขึ้นไปถึงอะไรฮะขึ้นไปถึงสุดสุดเลเวลของเขาของชุดห้านาทีก็คือตรงตรงสองศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยผมได้ของตรงนี้นะ <laughs> ผมได้ของตรงนี้ตอนที่ทำแผนในในในแผนการเทรดเมื่อตอนรอบเย็นเนาะเนี่ยผมได้ของชุดนี้เลยแล้วก็เลยฮะแล้วก็ลงมาไอ้ลงมาตรงนี้แหละโอ้โหก่อนข่าวนะเพราะว่าตรงนี้มันมีข่าวตอน ตอนตอนทุ่มครึ่งเนาะนี่นี่เห็นไหมคือปิดก่อนทุ่มครึ่งนี่นี่ เก้าทุ่มยี่สิบห้า พอทุ่มสามสิบปุ๊บแม่งปั้งจุดพลุขึ้นไปเลยปึ้งขึ้น <laughs> แม่งโคตรโหดเลยเออตรงนี้ยังไงก็ต้องก็ต้องก็ต้องปิดปิดก่อนปิดก่อนข่าวออกแล้วถึงยังไงก็แล้วแต่มันคืออะไรฮะมันคือ ยก low ยก low แล้วก็ยก low break high break high <laughs> มันคือการ break high ไงเออมันคือการ break high ยังไงแม่งก็ต้องก็ต้องถอยเนาะยังไงก็ต้องถอย แล้วก็อ่าแล้วก็จากชุดตรงนี้เนาะตอนแรกมองว่าไอเนี้ยมันน่าจะเป็นขึ้นขึ้น ขึ้นปลายปลายขึ้นเนาะก็คือมองว่าตรงนี้เป็นหนึ่ง สองแล้วก็สามแล้วก็ตรงเนี้ย overlap ของสี่เนาะ สี่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาห้าเนี่ยมองว่าจบจบชุดคลื่นพอดีแล้วก็ตรงนี้มองว่าเป็น A แล้วก็เดี๋ยวจะเด้ง B แบบนี้แล้วก็ลง C แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ใช่เว้ยเออมันมันก็มันก็ทยอยขึ้นต่อขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนาะ อ่าแต่ช็อตช็อตนี้ช็อตนี้โอเคได้ของได้ของไปแล้วก็ เอ่อก็เลยไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูจากสุดแล้วก็โอ้โหแล้วก็พอพอพอถึงสุดทางตรงนี้เห็นไหมพอถึงสุดทางตรงนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเล่นมันเล่นกับชุดชุดขู่ของ cycle ใหม่คือคือยังไงคือตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ เนี่ย บอสใช่ไหมแล้วก็มาโซตรงนี้แล้วก็ break high ปั้งขึ้นไปเป็นอะไรฮะเป็นเป็น new high แต่ว่าในชุดของ new high ห้านาทีเนี่ยมันเริ่มที่จะอะไรฮะเริ่มที่จะ bear div มันเริ่มที่จะ bear div อ่าไอ้ตรงเนี้ยชุดขู่ตรงเนี้ยอย่างน้อยก็คือมองที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด หรือ สองร้อยหกสิบจุดแปดโดยประมาณตรงนี้เนาะ ชุดขู่ อ่ามันมันขึ้นมันขึ้นไปเล่นถึง หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด แล้วก็มี overlap ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดนึงเนาะตรงนี้ อ่าแล้วก็ เริ่มอะไรฮะเนี่ยเนี่ยตอนนี้คือกราฟกราฟกราฟในในในทางในทางขึ้นเนี่ยมันเริ่มจะตันแล้ว เออกราฟในทางขึ้นมันเริ่มจะตันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่คือของให้ดูพฤติกรรมตลาดของห้านาทีก่อนเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปดูพฤติกรรมของของหนึ่งชั่วโมง เนี่ยเฟิร์สเฟิร์สเนี่ยตรงเนี้ยมันหลุด low เนี่ยหลุด low พอหลุด low ตรงนี้ปุ๊บเมื่อคืนอ่าเมื่อคืนนะ พอหลุด low เมื่อคืนเกิดอะไรฮะเกิด เกิดโมเมนตัมในฝั่งของขาลง อ่าตรงนี้ แล้วก็คือถ้ามองว่ามันคือมันคืออะไรฮะมันมันคือ head head and shoulder เนี่ยไอเนี้ยมันควรที่จะไหลไหลลงเนาะมันควรที่จะไหลลง อ่าแล้วก็ยืนอะไรฮะยืนสองศูนย์ศูนย์หกไม่ได้นี่เนี่ยพอยืนสองศูนย์ศูนย์หกไม่ได้โอเคแล้วผมส่วนตัวผมก็เลยมอง มองมองมองในด้านลงไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยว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 ต้องดูต้องดูแผนก่อนว่าเออเราจะเล่นกันยังไงดีเนาะอ่ะตรงนี้เกิดอะไรฮะเกิด target ในการลงแน่นอนแล้วตรงไหนฮะนี่เกิด target ลงของชุดนี้ เห็นไหมหลุด low นะแล้วก็ ตรงนี้เป็นยอดของล่าสุดก็คือยังไม่มีการผ่าน high ตรงนี้ขึ้นไปได้อ่ะแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะค่อยๆไหลลงไหลลงไหลลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ตอนนี้ตอนนี้ไอ้จุดตรงนี้เนี่ยเราจะคือวางเป็นแนว sell ได้เลยตรงนี้นี่วางเป็นแนว sell ได้เลย อ่าตรงสองศูนย์ ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สองจุดเก้าห้าแล้วก็ไอ้ตรงสองศูนย์ศูนย์หกตรงนี้ก็คือแนวแนว sell ตรงนี้แนว sell เราจะใช้ high high ตัวเนี้ยของของ ของเมื่อคืนเนี่ยเป็นแนวอะไรครับเป็นแนว stop loss นี่ อ่าอันนี้คือของห้านาที อ่านี่นี่บอกของห้านาทีไว้ก่อน อ่าขยับเนาะขยับขยับขยับนิดนึงอ่านี่ตึ๊ก อ่าตีว่าสองศูนย์ศูนย์สาม จนถึงเลยฮะคือตรงนี้มันเล่นมันเล่น oversold แล้วแต่ว่ายังเป็นการยก low อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยฟึดเนี่ยเนี่ยมันยังเป็นการยก low อยู่ก็มีโอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นไปหาโซนบนนิดนึงเนี่ยตรงนี้นะฟึดฟึดเนี่ย ถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็คือมองมองว่าน่าจะขึ้นไปหาแถว อ่าแถวอะไรฮะแถวสองศูนย์ศูนย์หกโดยประมาณ อ่ะแต่ก็มองอ่ามองกรอบไว้ตรงนี้แล้วกันเออเนี่ยมองกรอบตรงนี้ ตีว่าสองศูนย์ศูนย์สามจุดจุดจุดห้าเออจุดห้าแถวๆนี้ อ่ะจนถึงสองศูนย์ศูนย์หกจุดห้าเออประมาณนี้ เป็นอะไรฮะเป็นแนวต้านเออเป็นแนวต้านเอออันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆนะ อ่ะส่วนถ้าหลุดเลยฮะคือตอนนี้มันหลุดมันหลุดลงมาแล้วคือตอนนี้มันหลุดลงมาแล้วคือ ตอนนี้คือมองลงแล้วนะมองลงแล้วก็ target ในการลงของของชุดนี้เนี่ยก็มองชุดนี้เลยเนี่ยชุดนี้ โซน cluster อยู่ตรงไหนโซน cluster ของราคา เออมีไหม อ่ายังไม่เห็นยังไม่เห็น cluster นะแต่ว่าเห็นเห็น เห็นที่แบบที่พอจะเป็น cluster ได้ก็จะแถวตรงนี้เนาะหนึ่งเก้าเก้าสามซึ่งเป็น low low ของชุดนี้ อ่านั้นเดี๋ยววางวางวางไอเดียไว้ก่อนอ่านี่เป็นของห้านาทีนะ อ่าเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะถ้าถ้าเล่นกับชุดนี้คือห้านาทีเนี่ยมองมองประมาณนี้ห้านาทีมองประมาณนี้ หนึ่งเก้าเก้า สามถึงอะไรฮะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อ่านี่เป็นเป็นเป็น low ของชุดต้นรอบของชุดที่สองเนาะ อ่ะประมาณนี้อันนี้นี่คือของแผนของห้านาที อ่า อ่ะส่วน ส่วนไอเดียในภาพในภาพอ่ะเดี๋ยวผม ภาพภาพ เอช วัน อ่ะไอเดียในภาพ เอช วัน เดี๋ยวให้ดู ไอเดียในภาพ เอช วัน เดี๋ยวอ่ะไล่ไล่ที่สี่ชั่วโมงก่อนไล่ที่สี่ชั่วโมงก่อน อ่าคือสี่ชั่วโมงนี้แม่งทรงนี่คือแม่งทรงได้เลยนะเป็นทรง in เป็นทรง เป็นทรงอะไรครับเป็นทรงแม่ง in invert เอ้ยเป็นทรง head and shoulder ชัดๆ แม่งทรงนี้คือแม่งทรงทรงมองลงเลยอ่ะเดี๋ยวไล่ไล่จากไล่จากชุดข้างล่างก่อน อ่าไล่จากชุดข้างล่างก่อนก็คือไอเดียไอเดียเดิมไอเดียก็คือยังตามไอเดียเดิมเลยก็คือมองว่าไอเนี้ยคือขาหนึ่งเนาะขาสองขาสามอันนี้คือ triangle ของสี่เนาะอ่าแล้วก็ขึ้นเลยฮะขึ้นขึ้นเป็น อะไรฮะเอ่อ terminal ของของขาห้า แล้วก็จบจบจบแล้วเรียบร้อยไอ้ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าคือส่วนตัวมองว่ามันน่าจะเป็นการลงลงด้วยขาเลยฮะลงด้วยขา A เออส่วนตัวมองว่าลงลงเป็นขา A แต่ไอเดียดูนะ ดูดูขนาด cycle ของขา A ก่อนดูคือเทียบ correction ด้วยกัน เนี่ย correction นี้ correction นี้อ่าแล้วก็ correction นี้เนี่ย คือมองมองมองตอนนี้ตอนแรกตอนแรกคิดว่าตอนแรกตอนแรกคิดว่ามองว่า ลงมาเป็น A น้อยตรงนี้นะเออ A น้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเล่น B น้อยประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะลง C น้อย เนี่ย ตอนนี้คือมันมองมองรูปแบบนี้เลย ตอนนี้คือมองรูปแบบนี้เลย แล้วก็หลุด คือ day เนี่ยมันหลุดตรงนี้แล้ว นี่เนี่ยหลุดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งตรงนี้แล้ว ก็เลยมองมองว่าน่าจะลง น่าจะลง คือมองลงมองลงประมาณนี้ มองลงประมาณนี้เป็น A A น้อย B น้อย C น้อย เพื่อลงเพื่อให้จบแล้ว เพื่อเพื่อให้จบ A อ่ะไอเดียประมาณนี้ก่อน ไอเดียประมาณนี้ก่อน โดยที่ โดยที่ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมง ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมง เราหาหาจุดเชื่อมโยงก่อน อ่า ถ้ามันเป็นทรงของ invert head and shoulder ฟึดฟึดฟึด ฟึดอย่างนี้นะ เนี่ย ไอการ rebound ขึ้นไปตรงนี้มันต้อง rebound ไม่เกินเท่าไหร่ ส่วนโดยปกติแล้วมันจะไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ หรือเต็มที่ก็คือไปเป็น สามสิบแปดจุดสอง แต่ว่าถ้าเป็นทรงแบบเนี้ย เนี่ยหลุด low เนี่ยหลุดหลุด low ซ้ายมือตรงเนี้ย แล้วก็ขึ้นไปแถวแถว หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนั้นอะ sell เป็นเป็นแนว sell ที่ที่ได้เปรียบเนาะ แล้วก็ถ้าใช้ไอเดียของ สี่ ชั่วโมง คือจริงๆ โอ้โห มัน stop loss มันจะไกลมากนะ ก็คือ สองศูนย์สี่เจ็ด ตรงนี้นะ นี่นะ ดูนะ แนว หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ตรงไหน นี่ประมาณนี้ เนี่ยแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ที่ตรงนี้ สองศูนย์ศูนย์เจ็ด เออ แต่ว่าดูนะ แนว stop loss คือ สี่สิบ เหรียญ อันนี้คือรอบรอบรอบใหญ่นะ เป็นเป็นรอบ run trend เป็นรอบ run trend แต่คือ จุดจุดหวังผลของมันเนี่ย คือแนวแนวแนว เอส แอล เราสี่สิบ เหรียญ แต่ว่าจุดอะไรฮะ จุดทำกำไรเนี่ย มันประมาณ เจ็ดสิบ เกือบเจ็ดสิบ เหรียญโดยประมาณ เออ มันมัน คือมองว่ามองส่วนตัวมองว่าถ้าถ้ามันเป็นห้า terminal ตรงนี้เนาะ เนี่ยถ้าเป็นห้า terminal ของของ time frame หนึ่งชั่วโมง เฮ้ยยังไงมันก็มันจะลงมา completely retracement ที่ฐาน ก็คือแถวแถวเท่าไหร่ฮะหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์โดยประมาณ เออ มันควรที่จะลงมาหนึ่งเก้าห้าศูนย์เพราะนั้นแผนแผนสี่ชั่วโมงตอนนี้ก็คือ มองว่าจะเป็นการขึ้นมาเล่น overbought เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อลงต่อ เพื่อลง เพื่อลงต่อเนาะคือตรงเนี้ยมันกลายเป็นอะไรฮะมันกลายเป็น cycle เดียวกัน นี่เห็นไหมตรงเนี้ยมันกลายมันมันกลายเป็นเป็น cycle เดียวกันซะงั้นก็คือลงมาอย่างเงี้ยเฟิร์สแล้วก็ย่อเนาะย่อย่อตรงนี้เป็นการย่อหลุดคือมันเป็นการย่อหลุด low แต่ว่าเผอิญมันแม่ง divergent เนี่ยเผอิญมันแม่ง divergent แล้วการเล่น divergent ชุดนี้ก็คือเนี่ยไอหัวเนี้ยกับหัวเนี้ยโอ้โหมันเบรกไงเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสองจุดสามอันนี้สองศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดแสดงว่าไอ้นี่มันเบรกเฮ้ยพอมันเบรกนะมันเกิดอะไรฮะมันเกิดหัวขาขึ้นของอะไรฮะของ bullish divergence แล้วมันจะกลายเป็นอะไรมันจะกลายเป็น pattern ของ inverse max head and shoulder เนี่ยมันไปมันจะเป็นท่านี้ มันจะเป็นท่านี้มันจะเป็นท่านี้เนี่ยมันจะเป็นท่านี้เออมันจะเป็นท่านี้แต่ว่ามันจะเป็นท่านี้เพื่ออะไรฮะเพื่อเพื่อลงต่อมันมีโอกาสที่จะเป็นอะไรฮะคือที่ที่บอกไว้เมื่อกี้คือมันมองเป็นอะไรฮะมองเป็น A เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าปึ๊กปึ๊กปึ๊ก A A น้อยแล้วก็ปึ๊กปึ๊กปึ้งเป็นอะไรฮะเป็น B น้อยเนี่ยตอนนี้คือแม่งส่วนตัวมองท่านี้เลยแล้วก็อะไรฮะแล้วก็เตรียมที่จะลงของ C น้อยเพื่อให้จบ A โดยประมาณเออตอนนี้มองตอนนี้มองแบบนี้ตอนนี้มองแบบนี้อ่าตอนนี้มองแบบนี้อ่ะเพราะนั้นมองว่า target ในการขึ้นของชุดนี้คือเกิดเรียบร้อยแล้วแต่แต่อะไรครับแต่มัน overbought ไงเออแม่งแต่มัน overbought คือเราจะไม่ไล่เราจะไม่ไล่ตรงนี้เราจะไม่ไล่เราจะไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ buy แค่ตรงนี้เราจะไม่ไล่เราจะรอย่อแถวๆอะไรฮะเออรอย่อแถวๆหกสิบเอ็ดจุดแปดโดยประมาณเพราะฉะนั้นเลยมองว่ามันวันนี้มันน่าจะลงมาแถวๆโซนล่างแถวๆนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูท่าทีถ้ามันลงต่อคือเฮ้ยมันจะเผลอๆมันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็น false break เผลอๆมันอาจจะเป็น false break หรือมันกลายเป็นว่ามันจบ B มันจบ B ไปแล้วมันจบมันจบ B น้อยตรงไปแล้วตั้งแต่ตรงนี้แต่ดูนะถ้า B เนี่ยส่วนใหญ่มันส่วนใหญ่มันคือ correction ถูกไหมส่วน B มันมันคือ correction เนี่ยถ้าไอ้ขาขา A เนี่ยขา A มันเล่นหนึ่งเนี่ยเนี่ยเล่น oversold ตรงนี้ไอเนี่ยคือ A น้อยสามขานะแล้วก็อะไรฮะ A B เนี่ยแบบนี้มันคืออะไรแบบนี้มันคือ strong B เออแม่งแบบนี้มันคือ strong B แล้วดูนะ strong B ชุดนี้มันเล่น strong B รูปแบบไหนคือถ้าดูสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมันมัน overlap เนาะมันเป็นมัน overlap ไส้อ่ะเนี่ยร้อยร้อยสามสิบแปดจุดสองคือเนี่ยมันมัน overlap มาที่ร้อยสามสิบแปดจุดสองพอดีแต่ถ้าดูจากไส้เทียนเนื้อเทียนนะเนี่ยมันแค่ overlap มันมันอาจจะกลายเป็นอะไรฮะมันอาจจะกลายเป็น irregular failure flat หรือ irregular flat ก็ได้แต่ถามว่าส่วนตัวมองมองมุมไหนคือตอนนี้มัน break high ขึ้นไปแล้วมันก็เลยมองว่าน่าจะเป็น irregular flat มากกว่าและเต็มที่มันจะอะไรฮะเต็มที่มันจะวิ่งไปไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ของขา B ตรงนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ก็คือประมาณเท่าไหร่สอง สองศูนย์สองแปด เออมันจะ ถามว่ามันวิ่งวิ่งขึ้นไปได้อีกไหมก็คือก็โหก็โอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้อีกก็คือวิ่งขึ้นไปได้อีกก็ target ในการขึ้นก็จะเป็นประมาณสองศูนย์สองแปดแล้วก็จะเป็นไปหาอะไรฮะไปหายอดซ้ายมือตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยยอดนี้กับยอดนี้ อ่าเพราะนั้นรอบใหญ่เลยรอบใหญ่เลยก็ มอง target ในการขึ้นก็อยู่แถวๆนี้ นี่ อ่ะวางเป็นโซนดำนะสองศูนย์สองแปด อ่านี่รู้ที่มาที่ไปแล้วเนาะแล้วก็อ่าถ้าถ้าดูจากชุดลงตรงนี้ชุดลงตรงนี้ นี่นะตึ๊บ อ่ะกลาง สามสิบแปดจุดสอง อยู่ไหน อ่าสองศูนย์สองสามนั้นแนวต้านข้างบนก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ สองศูนย์สองสามถึงสองศูนย์สองแปดอ่าโอเคเราได้แล้วเราได้แล้ว อ่ะอันนี้ก็ดูความเชื่อมโยงของ time frame หนึ่งชั่วโมงต่อ จากตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยถ้าว่ามันขึ้นไปเล่น overbought แล้วก็ตรงนี้มันเป็นการเป็นอะไรฮะ มันเอ่อถ้ามันจะเล่นทรงของ invert head and shoulder มันไม่ควรที่จะหลุดเลยฮะหลุด neckline ซ้ายมือ อ่าไม่ควรที่จะหลุด neckline ซ้ายมือเพราะนั้น แนวแนว bottom ก็คือตรงนี้ตรงนี้ หนึ่งเก้าแปดศูนย์หรือตีว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วกันหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอะไรนะ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งแล้วกันอ่ะประมาณนี้หนึ่งเก้าแปดหนึ่งนี่อ่ะ drop ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง อ่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเองดูดิแป๊บเดียวแม่งจะ oversold แล้วเออแล้วเป็นยังยังเป็นอะไรฮะยังเป็นแม่ง oversold ยก low ถูกไหม มันยังเป็น oversold ยก low อยู่เพราะฉะนั้น จุด จุดที่กราฟจะเป็นจุดหมุนของการลงจริงๆใน time frame หนึ่งชั่วโมงคือหลุดเลยฮะหลุด low ตรงนี้ หลุด low ตรงนี้นี่นี่หลุด low ตรงนี้ถ้าหลุด low ตรงนี้อ่าเดี๋ยววางเป็นแนวเส้นประ ถ้ามันหลุด low ตรงนี้คือเกิดอะไรฮะเกิดหัวขาลงของ bearish ทันทีแต่เป็น bearish แค่รอบ sto เนาะเป็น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 ชุดย่อยเป็นชุดย่อยของเขา อ่ะแต่ว่าชุดนี้พร้อมที่จะขึ้นไปหาอะไรฮะ อาร์ เอส ไอ overbought ขึ้นไปหา อาร์ เอส ไอ overbought แล้วก็ไปเล่นรอบหนึ่ง แล้วก็ยังไงก็คือจะเป็นจะเป็นอะไรฮะ เอ่อ คือมองมองว่ามองว่าตรงนี้นะ นี่จาก high ตรงนี้จาก high ตรงนี้เนาะ จาก high ตรงนี้ ถ้าขึ้นไปเล่น overbought อย่างนี้ก็ขึ้นเล่น overbought มันจะเป็นอะไรฮะ overbought ไม่ผ่าน high อยู่ดี อ่าก็คือมองเป็นการจบอะไรฮะจบ เอ บี ซี ไปเลย อ่าถามว่าโมเมนตัมเนี่ยมองมองว่ามันจะมันจะขึ้นหรือมันจะลงมากกว่า เอาเป็นว่าระยะระยะกลางมองมองขึ้นเลยระยะสั้นมองลง <laughs> เออประมาณนี้ ระยะกลางมองขึ้นระยะสั้นมองลงอ่าแล้วก็อ่าไอเดีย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 ในการลงถ้ามองว่ามันคือมันคือ leading diagonal นะถ้ามันคือ leading diagonal ซึ่งซึ่ง มองมองไว้เลยว่าเอ้ยถ้าเป็นถ้าเป็น leading diagonal เนี่ย มันมันต้องรหัสอะไรฮะห้าสามห้าสามห้าเนาะ แต่แต่คือโดยโดยดูจากชุดคลื่นแล้วมันเป็นอะไรฮะเนี่ยมันเป็น correction correction อ่ะ mono แล้วก็ correction correction เนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นทรงนี้มากกว่า มันมันเลยไม่ได้มองว่ามันเป็นมันเป็น leading diagonal เนี่ยของขา A ไม่ได้มองไม่ได้มองประมาณนี้ แต่คือ ถ้าเราถ้าเราแบบอะไรนะ ดูจากทรงกราฟแล้วก็จุดนี้ที่มีการ break high ตรงนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ย เออเราอาจจะมองเราอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันอาจจะลงเป็นอะไรฮะเนี่ยลงเป็น A ตรงนี้แล้ว B ตรงนี้แล้ว C ตรงนี้ อ่าแล้วก็อะไรฮะคือเห็นไหม C เป็น trend C เป็น trend เนี่ยมันมันมันเข้าเขาตรงตรงนี้แหละเนี่ย A B C แล้วก็ X wave แล้วก็เนี่ย A เห็นไหมแล้วก็ B แล้วก็อะไรฮะแล้วก็ C เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งมันจบตรงนี้แล้ว จบอะไรฮะจบ A แล้วตรงนี้ A น้อยตรงนี้จบแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นไปเล่นเล่นอะไรฮะขึ้นไปเล่น B อยู่ อ่าขึ้นไปเล่น B อยู่ อ่าแล้วก็การเล่น B ชุดนี้มันต้องขึ้นมาเล่นอย่างน้อยก็คือหนึ่ง หนึ่ง sto overbought เป็นอย่างน้อยนะเออขึ้นไปเล่นหนึ่ง sto overbought เป็นอย่างน้อย แล้วก็อ่าในการขึ้นขึ้นขึ้นเป็นขา B ตอนนี้เนี่ยในการขึ้นไปเล่นเป็นขา B เนี่ยดูนะฟึดฟึดเนี่ยเนี่ยถ้ามาเล่นอย่างเงี้ยมันมันมันควรที่จะมาเล่นขึ้นมาเล่นเป็น non มากกว่าไหมเออแม่งยากจริงๆ <laughs> เนี่ยยากกว่าชุดนี้เออแม่งชุดนี้ยากยากยากหรือหรืออ่ะลอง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 ตัดลองตัดเป็นลองลองใช้การ apply ดูเนาะถ้ามันลงเป็น leading จริงหนึ่งสองสามสี่ห้าจบ A ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ขา B ที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะมันจะต้องวิ่งวิ่งขึ้นไปแถวแถวหกสิบเอ็ดจุดแปดของทั้งชุดเนี่ยถ้าหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดจุดแปดของทั้งชุดก็ประมาณเท่าไหร่ฮะสองศูนย์หนึ่งแปดเออมันจะเป็นสองศูนย์หนึ่งแปดอ่าสองศูนย์หนึ่งแปดเพราะฉะนั้นไอ้เป้าบนที่ให้ไว้ตรงนี้เนี่ยเราเราขยับตรงนี้มาก่อนเลยอ่าเราขยับมันตรงนี้มาก่อนเลยเป็นเป็นสองศูนย์หนึ่งแปดถึงถึงอะไรฮะสองศูนย์สองศูนย์สองหนึ่งแล้วกันเออเนี่ยเป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวอะไรฮะเป็นแนวตรงเนื้อเทียนตรงนี้พอดีอ่าขยับขยับขยับเอออ่าสองศูนย์หนึ่งแปดถึงสองศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่ะเป็นเป้าบนแล้วกันเนาะมองมองว่าเป็นเป้าบน เพราะว่ามันมีประเด็นคืออะไรฮะประเด็นคือใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีมันมี swing low มาแล้วตรงนี้ low แล้วก็ B O S แล้วก็ S O ยก low break high break high ปุ๊บชุดนี้ถ้ามันย่ออีกปุ๊บมันจะกลายเป็น hidden แล้วก็มันเตรียมที่จะวิ่งขึ้นไป คือตรงนี้มันมี target ในการขึ้นโผล่มาให้เห็นแล้ว คือตรงนี้เนี่ยว่าจากสวิงนี้มา high ตรงนี้นะยอดนี้ แล้วก็มา low ตรงนี้เห็นไหมเป้าลงของเขาเอ้เป้าขึ้นของเขาคือเท่าไหร่ฮะสองศูนย์สองศูนย์โดยประมาณเพราะนั้นคือไม่ติดถ้ามันจะวิ่งขึ้นไปหาสองศูนย์สองศูนย์ดังนั้นวางวาง target เป้าบนไว้แล้วกันเนาะวาง target เป้าบนก็คือสองศูนย์สองศูนย์หรือแนว หกสิบจุดแปด ก็คือสองศูนย์หนึ่งแปดตีว่ามัดรวมกันก็คือสองศูนย์หนึ่งแปดถึงสองศูนย์สองหนึ่งโดยประมาณอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าชุดนี้มันมีการย่อยก low อีกนี่เนี่ยตรงนี้มันมีการย่อนะฮะย่อแล้วก็ยก low อีกจะเป็นอะไรมันจะขึ้นอ่ะสมมติว่าถ้ามาถึงจะเก้าสามตามเมื่อกี้ที่ไอเดียที่วางไว้เนาะ เนี่ยมาสักเก้าเก้าสามอ่ะมาสัก เอ่อ เท่าไหร่นะเก้าสามเก้าศูนย์ใช่ไหม อ่ะตรงนี้อ่ะวางเอาเอามาที่หัว พี พี ตรงนี้แล้วกันเนี่ยหัว พี พี ตรงนี้ประมาณสักเก้าหก เนี่ยแนว หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ สองศูนย์สองสองพอดีด้วย เออแม่งเลยมันแม่งช่าง ช่าง อะไรนะ ช่างแบบเหมาะเจาะจริงๆนะว่าว่ามันจะไปถึงตรงนั้นแล้วก็ดูดิเป้าไกลมันไปถึงเท่าไหร่ฮะโน่นเนี่ยนะคลัสเตอร์กันอยู่ที่สองศูนย์สามเจ็ด แหม อ่าแต่ก็แต่ก็แต่ก็อ่าโอเคมองว่ามองว่าเดี๋ยวจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นแล้วกันเนาะมองว่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นทีนี้ก็อ่าไอเดียไอเดียไอเดียจากแผน ไอเดียจากแผนก็คือ ใช้ของ ใช้ของหนึ่งชั่วโมงเป็นรอบ swing trade เนาะแล้วก็ อ่าใช้ห้านาทีเมื่อกี้ก็คือ เป็นเป็นเป็นแนวต้นรอบของขาลงอ่าเป็นแนวต้นรอบของขาลงก็คือชุดชุดนี้ อ่าชุดนี้แล้วก็ถ้าถ้ามันจะลงไปได้ไกลเท่าไหร่ก็โอเคตามตามไอเดียตรงนั้นอ่าวันนั้น ก็ประกอบร่างกันเลยเนาะก็สองศูนย์ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์หกอ่า นี่ แนวต้านก็คือสองศูนย์ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์หก สองศูนย์ศูนย์สามจุดห้าประมาณนี้ อ่า สองศูนย์ศูนย์หกจุด ห้าประมาณนี้ อ่ะเป็นแนวต้านเนาะ เป็นแนวต้านคือ ถ้าเบรก ตอนนี้คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรอเบรกไกลหรอกเพราะว่าเนี่ยถ้าเบรกเบรกยอดนี้ขึ้นไปก็ บล็อกไปเลยเนาะนี่เบรกยอดนี้ขึ้นไปก็คือบล็อกไปเลย แล้วก็มันจะวิ่งขึ้นไปหาเท่าไหร่ฮะวิ่งขึ้นไปหา target โซนบน อ่าเป้าหมายแรกใกล้ๆใกล้ๆเลยก็คือสองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งหนึ่งไอ้สองศูนย์สองหนึ่ง target ไกลเลยก็คือตรงนี้เลยสองศูนย์สามเจ็ดโดยประมาณที่เป็นแนว cluster กัน อ่าส่วน target ในการลง target ในการลงก็คือ อ่ามองที่เท่าไหร่ฮะหนึ่ง อ่า เนี่ยจริงๆ พี พี ตรงนี้มันก็ มันคือวันนี้กรอบมันแคบเออวันนี้กรอบมันแคบ อ่ะมองมองตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้อันนี้ออกก่อน มองที่ swing low ตรงนี้เลย หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จนถึงหนึ่งเก้าเก้าสาม อ่ากรอบประมาณนี้ คือถ้ามันลงมาลงมาแล้วก็มันหลุดมันหลุดเท่าไหร่หลุดหลุดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็คือ ลงต่อข้างล่างเลยนะเออ ลงต่อข้างล่างก็แต่ว่าอ่าไม่น่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะหลุดตรงนี้ ไม่น่าจะหลุดตรงนี้ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเพราะว่าเรามองเป็นเป็นเป็นแนว neckline เนาะมองว่าเป็นแนว neckline อ่าส่วนตัวตอนนี้คือระยะสั้นก็คือมองลง อ่าส่วนระยะกลางคือมองว่าจะ rebound ขึ้นไปต่อ อ่าเนี่ยปุ๊บ อาจจะได้กรอบประมาณนี้ เหมือนเหมือนจะลงเหมือนจะลงเลยเออ แต่ถ้าลงชุดนี้แม่งมันลงเป็นเทรนเนี่ยเนี่ยชุดนี้ถ้ามันลงเป็นเทรนคือแม่งไหลไหลลงไปได้เลยนะ เออ ไม่ได้อยู่ต้นรอบนะต้นรอบเราต้องต้องอยู่แถวๆสองศูนย์ศูนย์สามถึงสองศูนย์ศูนย์หกถึงจะมองเป็นต้นรอบเนาะเพราะนั้นต้องรอ rebound ขึ้นไปก่อน รอ rebound ของห้านาทีขึ้นไปก่อนเนาะแล้วก็แล้วก็ค่อยทิ้งตัวลงมา แล้วก็ถ้าชุดตรงนี้หลุดหลุดตรงนี้ลงมาจริงๆ โอ้โหลงมาได้ถึงตรงนี้เลยนะ อืมแล้วก็ถึงอะไรฮะหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าห้าห้าโดยประมาณ อ่ะเอาเอาเอาแผนรอบเช้าเอาประมาณนี้ไปก่อน อ่ะประมาณนี้ไปก่อนโอเควางเป็นไอเดียก่อนเนาะ อืมโอเค